You can do it everything โอ๊ย
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเขามาดม
ยาดมยาดม
เธอตลกมากเขาทาปากเสร็จเขามาดม โอเค You can do everything เลย in my program นะ
아, 오케이 오케이.
มันไม่ได้มีกลิ่นหอมมากครับ มันเป็นแบบ เนี่ยมันแบบ มันเรีย
แล้วซึ่งดมแรงมากดม
มันไม่ได้กลิ่นแบบแรงขนาดนั้นนะครับ
No smell.
เออ no smell ไม่มีกลิ่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
Just moisturizer พอ
ใช่ครับ
ชุ่มชื้นชุ่มชื้นอันนี้อะไรร้านอาหารตัวเองเหรอ
แอบ
His restaurant.
ไอ้ของเธอเหรอ
Commercial
ไม่ผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
เอ อ
แล้วมึงโชคดีไหม
You lucky ไหมอ๋อ no โอเค
ลูกสาวใครทำไม
잠깐만.
อะไรอะไร
어, 목소리 맞지?
เสียงเขาติดใจเรื่องเสียง
ติดใจเรื่องเสียงทำไม